ยิบย่อย
ทายนิสัยจากของกิน
จากของ ช็อกโกแลตที่ชอบบอกนิสัยคุณได้
ตรงมากเลยอ่ะ เฮ้ยคืนนี้แบบดีอ่ะ
ทายนิสัยจากผลไม้ที่ชอบ
เฮ้ยตรงกับส้มมากมากอ่ะ ประหยัด
เฮ้ยเป็นคนโรแมนติก เป็นคนละเอียดอ่อน
มีเสียงก๊อกของกระดูกมีเสน่ห์มากเลยอ่ะ
บี adventure มากคือไปสุดทุกอย่าง
ยิบย่อย ทายนิสัยจากของกิน
จากของ อย่าเอาสาระนะ
ไม่มี มีแต่บันเทิง
แต่ เราไปเจอ quiz มาค่ะ ซึ่งเอาจริงๆปกติพี่ชอบเล่น quiz อยู่แล้ว เราจะจับหัวข้อมาหนึ่งคือเป็นการทายนิสัยจากวิธีการกินแล้วก็
ของกินที่ชอบอย่างงี้ปะ
ของที่เราชอบกินค่ะอันนี้ไปเจอมาจากหลายเว็บเลยอะไรเงี้ย
อืม
quiz แรกที่เราจะเล่นกันนะคะ คือการทายนิสัยจากช็อกโกแลตที่เราชอบกิน ช็อกโกแลตที่ชอบบอกนิสัยคุณได้
หุย
เออ
ขอดู choice ครับขอ choice ครับ
หนึ่ง dark choc สองช็อกโกแลตสอดไส้อีพวกที่มันมีแบบไส้ครีมไส้ต่างๆอันที่สาม
อ่าเข้าใจแบบคาราเมลใดๆอ่า
white choc อันที่สี่ mint choc อันที่ห้าช็อกโกแลตนม
อ่า milk choc
milk choc แล้วก็อันที่หกอันสุดท้าย wafer choc เหมือนคือคักกับปักกิ่งอะแต่ว่ายี่ห้ออื่นก็ได้นะ มีหลายยี่ห้อ
โอเค
โอเค ให้เราแล้วดูติ๊กตอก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 เราเลือกได้หรือยังเลือกได้แล้ว
ได้แล้ว
หนึ่งสองสาม dark choc ไม่รู้ว่าจะจะเลือก
milk choc
dark
เจชอบ milk chocolate จริงๆเลยโซชอบผมแบบขมสะใจใช่ปะ
ใช่ บีชอบขมที่ยังมีความนมนมอยู่แล้วคุณล่ะเลือกอะไรจำคำตอบของตัวเองได้ไหม
เออ
จะมาอ่านให้ฟังกันค่ะทุกคน อันแรกสุด dark choc คนชอบกิน dark choc เป็นคนตกหลุมรักคนง่ายแล้วก็เป็นคนใจร้อน
จริงไหม เป็นคนใจร้อน
นี่ค่อนข้างใจร้อนว่ะเอาจริงๆถือว่าตรงนะงงเลยเนี่ย
แต่ตอนนี้จะต้องรู้อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือว่าเป็นคนตกหลุมรักคนง่ายอันนี้จริงไหม คิดนาน
ไม่
ไม่หรอ
ไม่ไม่เฮ้ยอาจจะตกหลุมรักคนง่ายว่ะ
<laughs> นั่นไง
คือเป็นคนที่ไม่ได้ตกหลุมรักไปทั่ว คือไม่ได้ชอบไปทั่วเข้าใจปะแต่ถ้าเกิดคนไหนก็ตามที่ปิ๊งแล้วอะกูจะลงแรง
จะถลำลึกรวดเร็ว
ใช่ ใช่ ถามว่าถูกไหม ถูกในแง่มุมนั้น แต่ไม่ใช่คนที่ตกหลุมรักง่ายแบบเฮ้ยเจอคนนี้ก็ชอบคนนี้แล้วเจอคนนี้ก็ชอบคนนี้แล้วเข้าใจปะแทบจะไม่ชอบใครเลยแบบน้อยมากที่จะเจอคนที่ชอบ
อืมอืม
แต่ว่าเมื่อเจอแล้วก็คือไม่มีความยากอยู่ในตัวเลยอะ
ก็คือเหลวไปเลย
คือแบบ <laughs> ก็คือตรงเนี้ยต้องระวังนะ ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเราเป็นคนอย่างเงี้ยต้องระวังใคร dark choc หรือต่อให้ไม่ dark choc เป็นเหมือนกัน ต้องระวังอันที่สองคนที่ชอบช็อกโกแลตใส่ไส้นะคะ
ระวัง
เหมือนกับช็อกโกแลตคินเดอร์อะ
แบบกัดออกมาแล้วมีแบบอะไรไหลออกอะลาวานิดนึง
เนยถั่วไส้ครีมหรืออะไรก็ตามจะเป็นคนโซเชียลสายปาร์ตี้ชอบเข้าสังคม
หรอ โอเค
ชอบพบปะผู้คน many many people energy ของคน
มันอาจจะมันอาจจะสื่อถึงความสนุก
เป็นไปได้ อันที่สามคนที่ชอบกิน white choc เขาบอกว่าเป็นคนที่อ่อนโยน แล้วก็มองโลกในแง่ดี
จริงปะเนี่ยเพราะสีขาวเหรอ
นี่เอาสีขาวปะ พี่เองไม่ชอบกิน white choc เลยรู้สึกว่ามันคือ
เป็นอันที่เจ๊เกลียดที่สุด
คือมันเหมือนมันเป็นตัวปลอมของช็อกโกแลตอะทุกคนมันเป็นตัวปลอมช็อกโกแลตแต่ก็เป็นไปได้นะว่าคนที่สามารถกิน
ตัวปลอมเลยเหรอ
white chocolate ได้โดยที่ไม่ judge white chocolate อะก็เป็นคนดี
ก็เลยเป็นคนอ่อนโยน
เลยเป็นคนที่มีคนมองโลกในแง่ดี เข้าใจปะเพราะคนอย่างพวกเรามันไม่ใช่ไงมึงไม่ใช่ช็อกโกแลตที่แท้จริงอะ
มึงไม่ใช่ช็อกโกแลตจริง
ช็อกโกแลตจริงต้องเป็นสีนี้ดิใช่ใช่บางทีคน
เพราะฉะนั้นคนที่ชอบ white choc ก็เลยเป็นคน pure heart
มองโลกในแง่ดี
มองโลกในแง่อืม
หรือเปล่า
บอกด้วยนะคนที่ชอบกิน
ฉันรู้สึก
white choc พิมพ์เข้ามาหน่อยอยากรู้
เธอรู้สึกว่าเธอเป็นคนดีหรือเปล่าต่อมาคนที่ชอบกิน mint choc เขาบอกว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นพร้อมลุยพร้อมก้าวไปข้างหน้าบีชอบกินไอศกรีม mint choc แต่บีไม่ชอบกินช็อกโกแลต mint choc ไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน เพราะอันนึงมิ้นท์นำช็อกตาม อันนึงช็อกนำมิ้นท์ตามเว้ย
ใช่มุ่งมั่นพร้อมลุยพร้อมก้าวไปข้างหน้าอาจจะเป็นสายแบบเหมือนกับมี
อ่า
passion คือทำอะไรแล้วจริงจังเป้าหมายมีไว้พุ่งชนต่อมาคนที่ชอบกินช็อกโกแลตนม
อ่ะ เล่า
เขาบอกว่าเป็นคนโรแมนติก อบอุ่นยิ่งกว่าอากาศในเมืองไทยซะอีกเขาเรียกว่าร้อนมึง ใช่เหรอวะ
อบอุ่น
เจ๊ไม่อบอุ่นมึงเยือกแข็ง ไม่ตรง
จริงๆแล้วเป็นคนอบอุ่น แต่เป็นคนซับซ้อน
มึงเส้นขึ้นคอหมดแล้ว
อุ๊ยจริงด้วยอ่ะ
มึงอบอุ่นมาก
จริงๆแล้วเป็นคนอบอุ่น แล้วเป็นคนแอบโรแมนติกด้วย ถึงแม้จะดูเป็นคนแข็งๆ แต่จริงๆแล้วข้างในเป็นคน sensitive แล้วก็แบบละเอียดอ่อนมาก ตรงมากเลยอ่ะ เฮ้ยคืนนี้แบบดีอ่ะ
กูไม่เชื่อ อ่ะอบอุ่นจริงเขาไม่ความอบอุ่นอยู่ ข้อสุดท้ายคือใครที่ชอบกินเวเฟอร์ช็อกโกแลตเขาบอกว่าเป็นคนอารมณ์ดีชอบสร้างความสนุกให้กับคนรอบข้างบางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบ
สุดท้าย
entertain คนอื่นชอบเห็นคนอื่นเวลาสนุกเวลายิ้มเวลา
อืม
happy แต่มันก็จะมี borderline เนี่ยเหมือนกันว่าต้องระวังว่าคนบางคนชอบเห็นคนอื่นสนุกมากๆแล้วจะพยายามทุกวิธีทางที่เธอต้องสนุกสิเธอต้องสนุกสิจนบางทีมันเหมือนไม่ค่อยเว้นช่องว่างให้คนอื่น
ได้ไม่สนุก
ได้ chill หรือได้อะไรเงี้ยเข้าใจปะ
ได้อยู่เฉยๆ
คอนเซปต์ความสนุกของเราอาจจะไม่ใช่ของคนอื่นก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็คือเวเฟอร์ช็อกนะคะ
เออ เย
ต้รงไหมอะทุกค
ตรงมาก โอ้โหตกใจอยากเล่นอีกเลย
น แค่นี้ไม่พอค่ะทายนิสัยจากของกินอันต่อไป
คืออะไร
ทายนิสัยจากผลไม้ที่ชอบ
เฮ้ย
ผลไม้หกอย่างมี หนึ่ง สตรอเบอรี่ สอง องุ่น สาม ส้ม สี่ สับปะรด ห้า ลิ้นจี่ หก เมลอน
เจได้ละ เธอได้ยัง
ฉันเลยได้แหละ
อ่ะมา
หนึ่ง สอง สามส้ม
สับปะรดดูคำตอบกันค่ะทุกคน
ข้อแรกใครก็ตามที่ชอบกินสตรอเบอรี่นิสัยของคุณคือ
คุณเป็นคนอารมณ์ดี
อ๋อเหรอ
แล้วก็เป็นที่รักของคนรอบตัว เพราะอะไรวะ
ไม่รู้ไม่รู้
มันสดใสเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันแบบกินแล้วมันเปรี้ยว
เราแม่งชอบไปวิเคราะห์คนทำเกมเว้ยเราหยุดไม่ได้เจ๊เข้าใจว่าคือมึงในขณะที่มึงวิเคราะห์กูกูก็วิเคราะห์มึงว่ามึงแบบทำไมมึงคิดอย่างเงี้ยทำไมมึงถึงตั้งให้เป็นอย่างงี้วะ
เราหยุดไม่ได้ ใช่ ต่อไปนะคะ คนที่ชอบองุ่น ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เจนไม่คิดจะเลือกเลย
องุ่นทั้งองุ่นเขียววิชอบนะแต่ว่ามันขึ้นรูปเป็นองุ่นม่วง <laughs> คุณเป็นคนเรื่องมาก
คุณเป็นคนเยอะ ไม่ต้องดู quiz หรอก ไม่ต้องทำหรอก quiz ที่หลังอะมันชัดเจนในหลาย ๆ ด้านอยู่แล้วองุ่นคุณเป็นคนเข้ากับคนง่าย ร่าเริง
เฮ้ยฉันเข้ากับคนง่ายนะแต่ว่าฉันไม่
รอบคอบ
ฉันไม่อยู่ตลอดแค่นี้
เจเป็นคนไม่เข้ากับคนง่าย มีหน้าละกูไม่เลือกองุ่นต่อ
โอเค
ถ้าคุณเป็นคนชอบกินส้มคุณคือคน
ส้ม มันดาริน ไม่มีเม็ดนะ
เฮ้ยตรงกับส้มมากๆอะ
เอาเอาจริงปะ
แบบอย่างมากอะ
กูโดนด่าปะเนี่ย
ไม่คุณเป็นคนทันสมัย ก็ถือว่าเป็นคนทันสมัย
ไม่มากแต่ได้อยู่
ใช้ได้อยู่ ขี้หึง
บีว่าบีขี้หึง
โซขี้หึงกับอันนี้ ประหยัด
เฮ้ย
มีคำถามเชิงลึก เวลาคุณกินส้มอ่ะ คุณกินเยื่อส้มด้วยไหม
มันมีใครกินส้มเราไม่กินตัวเนื้อส้มวะ
เจ
มึงดูดเอาแต่น้ำเหรอ
แล้วเจเอาเยื่อทิ้ง
มึงเป็นยุงเหรอที่เอาปากดูดเอาแต่น้ำส้มออกมาแล้วทิ้งส้มไว้อ่ะ
ไม่ใช่เจคนเดียวแน่ๆเจเชื่อว่ามีคนทำแบบนี้คอมเมนต์มาตอบคำถามก่อน
กูกินส้มเหมือนคนปกติทั่วไปที่เขากินส้มคือกินส้มสิ่งเดียวที่กูไม่กินคือเม็ดกับเปลือกมึงก็ประหลาดกูบอกเลยเนี่ยนี่คือประหลาดเองเลย
ข้อต่อไปมาดูกันดีกว่าค่ะสับปะรดของฉันถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนชอบกินสับปะรดนะคะ
เออ
คุณคือคนที่
สับสนคุณคนสับสน
ตรงอีกแล้วอะ
อะไร
ห่วงใยคนอื่นและโอบอ้อมอารี
มึงเข้าข้างตัวเองแน่ๆ
กูไม่ได้เข้าข้างตัวเองควิดมันถูกเขียนไว้แล้วแม่นยิ่งกว่าดูดวง
มันไม่ใช่ มึงมันไม่ใช่ชะตาชีวิตมันคือควิสแล้วยังไงอีก
จริงๆฉันเป็นคนใจดีนะใช่ไหมแล้วฉันก็เป็นคนห่วงคนโน้นคนนี้แต่ไม่ค่อยห่วงตัวเอง
ฉันรู้ อ่ะต่อมาลิ้นจี่ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ค่ะเฮ้ยงงไม่คาดคิดเขาบอกว่าเป็นคนชอบออกคำสั่งมากกว่าลงมือทำเอง
แม่ชอบ โอ้ยไม่แม่ไม่ใช่
<laughs>
แม่ทั้งออกคำสั่ง
แล้วก็ทำด้วย
ทำเองด้วยแต่ออกคำสั่งด้วย
แต่ออกคำสั่งเขาไม่ได้เป็นคนอยู่เฉยๆแล้วสั่งอย่างเดียว
เขาไม่ใช่คนงอมืองอเท้าแต่เขาจะเป็นคนที่มีความ
แต่เขาชอบสั่งไหม
ชอบ
ชอบเออ
อ่ะอันสุดท้ายเมลอนคืออันที่บีขอแปะแปะใจไว้นิดนึง
นิกชอบกินเมลอนเมลอนคือเป็นคนใจถึงรักอิสระ
เฮ้ยแต่บีก็ตรงนะเนี่ยใจถึงบางทีแม่งนักเลงด้วยอะบีอะ
ตรงปะ เรื่องอะไร
เรื่องไม่เป็นเรื่อง
แต่รักอิสระก็ก็ใช่แหละข้อนี้ก็ถือว่าตรงสำหรับเราสองคนนะคะ
โอเคตรงสำหรับทุกคนไหมไปดูแล้วก็เหลือเหลืออีกสองควิส
กินอะไรอีก เหลืออีกสองกินอ่ะมา
ต่อมานี้ยิปซีชอบนะคะก็คือถ่ายนิสัยจากการกินกาแฟค่ะทุกคนถ้าเกิดใครไม่กินกาแฟจริงลองคิดดูก็ได้ว่าถ้าเกิดเป็นฉันนะถ้าฉันจะเลือกฉันจะเลือกอันไหน
อะไร ว้า ย อืม
กาแฟที่มีให้เลือกนะคะมีทั้งหมดหกแบบเช่นเดียวกันค่ะอันแรกคืออเมริกาโน่ข้อที่สองคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่
โอเค
อาราบิก้า
ผ่านไปเป็นปีแล้วพอเหอะเพลงเนี้ย
โอเคโอเคโอเคได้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 อันที่หนึ่งอเมริกาโน่อันที่สองคาปูชิโน่ อันที่สามกาแฟโบราณอันที่สี่มอคค่าอันที่ห้าเอสเปรสโซ่คือแบบช็อตเล็กๆอันที่หกลาเต้
โอ้ยยากละเชียละถึงเวลาตัดสินใจแล้วครับทุกคน
หนึ่งสองสามลาเต้
คาปูชิโน่
ทุกคนเลือกอะไรคะอย่าลืมนะคะ TikTok มีข้อไหนเก็บไว้ในใจเรามาเฉลยกันดีกว่าค่ะหนึ่งอเมริกาโน่ค่ะเขาบอกว่ามีความรับผิดชอบสูงไม่ฟุ่มเฟือยเพราะส่วนใหญ่ถูกสุดในร้านแล้วก็อัธยาศัยดี friendly ข้อที่สองใครที่เลือกคาปูชิโน่
อืม ฉัน
เจเจพี่ว่ามันคงตรงแล้วแหละเพราะว่ามันซ้ำหลายรอบแล้วหรือคนทำ quiz คือคนทำคนเดียวกันวะเขาบอกว่าคนที่ชอบคาปูชิโน่เป็นคนโรแมนติก
อะไร
เป็นคนละเอียดอ่อน เป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอนี่ไม่จริง
ไม่จริงจริงๆด้วยอ่ะ
ก็ไม่เสมอแต่ก็ดีนะ
คือเมื่อก่อนอะมองโลกในแง่ลบเลย
ใช่แต่ตอนนี้ดีแล้วไงดีขึ้นเยอะมากทุกอย่างดี
อ่ะเดี๋ยวนี้ดีแต่โรแมนติกกับละเอียดอ่อนอะมันได้รับการ confirm จากสอง quiz ไปแล้วว่าจะเป็นคนแบบไหน
เราก็รู้สึกว่ามันใช่ ให้เขาไปเหอะ ฉันไม่เถียงละอันที่สามคนที่ชอบกาแฟโบราณ
ต่อไป เออ
เป็นคนเปิดเผย จริงใจอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
อืม
มีอะไรว่างั้นอะ
open อ่ะ open simple อ่ะโอเค
เออ มีอะไรว่างั้นซื่อๆ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรา calm เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรว่าเราจะซับซ้อนหรือเปล่า
อ่ะไม่ต้องคิดเยอะ
ต่อมาใครที่ชอบกินมอคค่ายกมือขึ้น เป็นคนรักอิสระ รักสนุกขี้เล่น มีน้ำใจ เรายังหาคนที่มา match อันนี้ในชีวิตเราไม่เจอเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไร ก็ได้แหละ เป็นคนฟรีๆเนาะ free man นะคะ
เอ อ
enjoy ชอบแบบ playful เนาะขี้เล่นชอบแบบตลก แล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจให้คนอื่นค่ะ
ค่ะ
ต่อมาเอสเปรสโซ่เขาบอกว่าเป็นคนตรงไปตรงมา
อือฮึ
มีเหตุผล
อืม
รอบคอบ
มันให้ความแบบหนักแน่นอะไรบางอย่าง
business
มันดูแบบ
ใช่
เพราะมันคือเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่ถ้างั้นคนทั้งประเทศอิตาลีทุกคนแม่งจะเป็นคนอย่างนี้หมด
เป็นคนตรง
เพราะว่าแม่งแดกแต่เอสเปรสโซ่ทุกคน
โอ้นั่นน่ะสิ
ทั้งวัน ต่อมาลาเต
เอค้นต้องชอบลาเต้เยอะแน่ๆเลยอะ
ใช่ นิสัยของท่านคือ เป็นคนมีรสนิยมสูง ก็ใช่นะกูว่าเป็นอ่อนไหวง่าย
ใช่
มีเสน่
ว้า
ห์
มีเสียงก๊อกของกระดูกตอนพยายามจะหมุนคอ
เป็นคนใจถึงใจถึงไงแต่ว่าคอ
มีเสน่ห์มากเลยอ่ะให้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 คะแนนความพยายามทำดีปรบมือเลยแม่ปรบมือ
โอ้ยเหนื่อยอะโอเค
ตรงไหมคะทุกคน
ตรงแหละ
คำเตือนอย่าหมุนคอตามพี่ยิปโซนะคะเป็นความสามารถเฉพาะบุคคล
มาสู่ควิสสุดท้ายนะคะ ในการทายนิสัยจากของกินหรือการกินนะคะ วันตอนนี้จะมาถึงทายนิสัยจากพฤติกรรมการกินกันบ้าง
ค่ะ
อันนี้มันจะละเอียดขึ้นมานิดนึงนะมีทั้งหมด
โอ้
ห้า ข้อนะคะเหมือนว่ามีอาหารจานหนึ่งแล้วเหมือนกับอารมณ์เรากินก๋วยเตี๋ยวหรือกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ อ๋อมันจะมีบางคนแบบเก็บของชอบไว้ท้ายสุดอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่วิธีการเลือกกินของเราสามารถบ่งบอกถึงบุคลิกของเจ้าตัวได้นะคะ ข้อแรกคือกินของที่ชอบก่อน อันที่สองเก็บของที่ชอบไว้กินทีหลัง
ไว้ท้ายอ่ะ
อันที่สามกินอาหารแบบหลากหลายพร้อมกันไม่เก็บของไว้กินทีหลังหรือกินก่อน อันที่สี่อันนี้เป็นสาย avoidance push ออกคือเขี่ยของที่ไม่ชอบออกก่อนแล้วค่อยเริ่มกินบางคนผักผักชีไม่กินผักคือฉันต้องแยกออกก่อน
ไม่ชอบกระเทียมเอาออกเลย แยกก่อน
และสุดท้ายคนที่พยายามกินของที่ไม่ชอบให้หมดก่อน
มีคนอย่างนี้ด้วยเหรอพร้อมติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
แล้วค่อยเริ่มกิน หนึ่งสองสามไม่เลือก
เก็บของที่ชอบไปกินทีหลัง
เออบีเป็นคนกินทั้งหมด
เจ๊เป็นสายห่วงลูกชิ้น
บีจะเป็นคนชอบกินทุกอย่างพร้อมๆกันเพราะรู้สึกว่าทุกอย่างในจานมันถูก create มาให้กินพร้อมกันสมมติกินข้าวกะเพราไข่บีจะต้องเอาไข่เอากะเพราแล้วก็เอาข้าวมารวมกันแล้วก็กิน
อ่ะมาดูเฉลยกันค่ะคนที่เริ่มกินของที่ชอบก่อนเป็นคนที่ช่างสังเกตเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นคนจริงจังเอาจริงจังกับทุกเรื่องมีความรับผิดชอบสูงรักความยุติธรรมมายังไง
อ่ะ
รวมไปถึงเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเพื่อนๆด้วย
ข้อที่สองคนที่เอาของที่ตัวเองชอบอะเก็บเอาไว้
เก็บเอาไว้ทีหลัง
ทีหลังก็คืออดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะ
ฉันนั่นเอง
เป็นคนที่มีความระมัดระวังตัวเอง เป็นคนมีกำแพงกั้นกับคนอื่นแต่ก็ไม่ใช่กำแพงที่หนาหรือสูงมากนะคะ
จริง
เป็นคนที่ชอบมีพื้นที่ส่วนตัว ไม่ชอบให้คนมาวุ่นวายแต่แต่เมื่อได้ข้ามมาแล้ว
มาก อย่ายุ่ง
คุณเป็นคนง่ายๆ สนุกสนานและเข้าคนอื่นได้ จริง เจค่อนข้างตรง
ตรง ตรงหมดเลยอ่ะ
ต่อมาข้อของฉันคือคนที่กินอาหารหลากหลายพร้อมกันไม่เก็บของไว้กินทีหลังหรือกินก่อน
อืม
คือ
ใจกว้าง เปิดใจ พร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองไปตามสิ่งแวดล้อมจริงไหมครับ
มันเป็นแต่มันก็ลำบากนะ
มีความสุขกับการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ชอบลองทำโน่นทำนี่ กูว่าใช่แหละ เพราะเฟสในชีวิตมึงเยอะมาก
ใช่บีเป็นคนที่ถ้าเกิดใครอยู่กับบีมาตลอดจะรู้เลยว่าแม้แต่แค่เรื่องการกินของบีอะบี adventure มาก
Adventure
คือไปสุดทุกอย่างลงลึกทุกอย่าง
และกล้าที่จะแตกต่างกล้ารักอิสระมันรัก
เออ อืม
ไม่ชอบพึ่งพาใคร
ไม่ชอบแต่พึ่ง
แต่จริงๆแล้วไม่ชอบเพราะฉะนั้นถือว่าตรงมากๆนะคะสำหรับยิปโซเขาแม่นนะ
ไม่ชอบ เฮ้ยถือว่าตรงนะเนี่ย ไม่เบานะเนี่ย คนทำอะ
เออ
ต่อมาใครก็ตามที่เป็นคนที่ชอบเขี่ยนักเขี่ยเขี่ยของที่ไม่ชอบออกกับไม่นับคนเป็นมังแล้วเขี่ยหมูนะคะเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง
สายเขี่ย อืม
เป็นคนมีความละเอียดในทุกจุด detail oriented วางแผนชีวิตเป็นขั้นตอนประมาณหนึ่งเลย
อื ม
คือมี goal ในชีวิต ถึงจะมีความมั่นใจแต่คุณก็มักจะให้ความสำคัญกับความคิดเห็นคนอื่นอยู่นะ คือมันไม่ถึงขั้นแบบ
ก็ไม่ได้แบบมั่นขนาดนั้น
ไม่ได้เผด็จการอะคือค่อนข้าง
อืม
respect ความคิดเห็นคนอื่น แต่จะทำตามไหมอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เขาเขียนอย่างนี้จริงๆ
ก็คือน่าจะเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวมากๆประมาณนึงเลยแหละ
อาจจะไม่ได้ไปก้าวก่ายชีวิตคนอื่นว่าต้องทำยังไง
เออ
แต่ว่าเวลาใครมาสั่งให้ทำอะไรก็อ้อฟัง
เออ ก็ฟังไว้
แต่ไม่ได้แปลว่าทำตามนะ
แต่ไม่ทำนะ
ใช่ เป็นไหมตรงไหมค่อยว่ากันอันสุดท้ายกินของที่ไม่ชอบ
โอเค ให้หมดก่อน
แล้วค่อยกินของที่เหลือ
เป็นคนมีความร่าเริงสดใส มันดูไม่สดใสเลยนะ
โอเค
มีความสุขกับทุกช่วงเวลาของชีวิต เป็นคนมองโลกในแง่ดี ทำอะไรจริงจัง ชอบลำบากไว้ก่อนสบายทีหลังอ๋อ
สบายทีหลัง
เขาอาจจะ enjoy ความสบายข้างหลังตรงนั้นและเป็นคนไม่ค่อยยอมใครด้วย
ใช่ ใช่ อันเนี้ยเป็นไปได้สูง เพราะว่าคนที่ไม่ยอมใครจะไม่ยอมแม้แต่ผักชีบนจาน ฉันไม่ชอบ ฉันจะสู้ เพราะฉันไม่แพ้
อ๋อ จะไม่เขี่ย จะไม่หนี จะไม่ avoid เลย
ใช่
กูจะแดกมัน
ประมาณนี้กับ quiz วันนี้นะคะ จบแล้วกับการทายนิสัยด้วยของกิ
เย้
น
สนุก
สนุกมากเลยนะคะ แต่จะเล่าให้ทุกคนฟังว่าที่ให้มาทำ quiz อันนี้คือไม่ได้ให้ทำเล่นๆเฉยๆนะ คือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเล่น quiz อะไรอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
quiz ที่โง่สุดๆ หรือ quiz ที่ดูแบบจริงจังขึ้นมาไอ้ quiz จริงจังคือพวกแบบทายนิสัยที่มันเป็น personality test จริงจังใช่ปะแต่
อืม
quiz ก็โง่อย่างนี้เลยแบบเหมือนเป็นสไตล์แบบโง่กว่านี้ที่คำตอบไม่ตรงอ่ะก็ก็เล่นนะ
ก็เล่น
เพราะว่าบางครั้งที่จะเล่น BuzzFeed ไอตัว BuzzFeed เนี่ยคำตอบมันเป็นอะไรที่แบบเลอะเทอะอย่างเช่นว่าถ้าเกิดคุณเป็นยูนิคอร์นคุณจะเป็นยูนิคอร์นสีอะไร คือมันเป็นคำตอบที่ไม่ได้อะไรขึ้นมา แต่ว่าเขาบอกให้เราเลือกอาหารหรือเมืองที่เราอยากไปเที่ยว เพื่อที่จะไปเจอคำตอบนะว่าเราเป็นยูนิคอร์นสีอะไรเข้าใจปะแน่นอนว่าคำตอบที่ได้มา มันจะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าการที่เรารู้ว่าเราเป็นยูนิคอร์นสีอะไร
มันไม่ได้ทำให้
เพื่อแต่ว่าสิ่งที่บีชอบคือการได้รู้จักตัวเองในระหว่างที่เรา make a choice หรือว่าเรามีทางเลือก แม้แต่เรื่องเล็กน้อยอย่างเช่นว่าช่วงนี้เราชอบกินอะไร ช่วงนี้เราชอบไปเที่ยวเมืองไหน คือการที่บีเล่นอย่างเงี้ยตลอดไปเรื่อยๆเป็นเวลานานอะมันทำให้บีรับรู้อย่างหนึ่งว่าเฮ้ยคำตอบบางคำตอบอะแค่ผ่านไปแค่ปีเดียวเองนะที่เรามั่นใจเราตอบเหมือนเดิมซ้ำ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 วันนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะเราจะมีคำตอบที่เรายึดติดด้วยเหมือนกับว่าบีเจอไอติม mint choc ซ้ำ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 แล้วก็จะมีตัวเลือกอื่นมาณตอนนี้กูยังชอบมันเหมือนเดิมจริงๆหรือเปล่าหรือเราแค่จำได้ว่าเราชอบเราเลยล็อกตัวเองไปแล้วว่าฉันคือคนแบบนี้ฉันคือคนที่ชอบกิน
อืม อ่าอ่าอ่า
อาหารอันนี้เท่านั้นแต่พอบีเล่นเกมนี้ซ้ำๆมันทำให้รู้เลยว่าเราเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆอะ
เออ อืม
เพราะฉะนั้นการทำ quiz ทุกอย่างอะค่ะที่มันเป็น quiz ที่เขาถามเราว่าเราชอบอะไรต้องการอะไรเราจะเลือกทางไหนอะต่อให้เราไม่ได้ได้คำตอบที่ตรงกับเราเราจะทำความรู้จักตัวเราเองระหว่างทาง
เออระหว่างทางระหว่างทาง
ถ้าเราสังเกตอันนี้คือจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่จะขอให้ย้อนกลับไปสังเกตเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเมื่อกี้นี้ที่เล่นมาหรือว่าในอนาคตถ้าจะไปเล่น quiz อะไรอีกคือให้ลองสังเกตให้ดีที่สุดโดยเฉพาะคำตอบที่เรามี
อืม
strong answer ไอ้คำตอบ strong answer เหล่านี้เป็นคำตอบที่เราควรที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมว่า
อืมคิดต่อ
ทำไมเราถึงมี strong feeling มีความรู้สึกที่รุนแรงกับคำตอบประมาณนี้
อืม
เรื่องบางเรื่องอาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่ามันเป็นเรื่องที่โดยทั่วไปคนไม่ค่อยรู้แล้วเราโดนเปิดเผยไตออกมาก็มีเหมือนกันเรารู้สึกสนุกกับการที่ว่าเชี่ยไม่เคยมีใครเห็นมุมนี้กูเลยแต่กูเป็นจริงๆแต่บางคนจะเป็นมุมที่ว่านี่คือภาพจำของเรานี่คือสิ่งที่เราอยากเป็นมากๆเราอาจจะยังไม่ได้เป็นด้วยซ้ำนะแม้แต่
เออ เออเออ
attitude ในการตอบของเราสามารถบ่งบอกอะไรที่บางทีอะเราอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับตัวเองได้นะเหมือนเรื่องบางเรื่องที่แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ใช่กูเลยไม่ใช่กูเลยไม่ใช่กูเลยอะถ้าเรามีความรู้สึกรุนแรงกับมันมากๆอะมันเป็นสิ่งที่ worth คุ้มค่าในการที่เราจะไป explore ดูว่าเรามี issue อะไรกับเรื่องนี้สมมติว่าเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้หญิงสูงแล้วเราแบบว่าตอบแบบ strong มากๆนะว่าไม่ฉันไม่แบบฉันแมนมากลองไปดูดีๆจริงๆว่าหนึ่งเลยเราเป็นอย่างนั้นจริงไหมหรืออันนี้เป็นมุมอะไรบางอย่างที่เรามีอยู่ในตัวแต่เราไม่ชอบในตัวเองเราเลยพยายามที่จะแบบ
เราไม่อยากยอมรับมัน
เราไม่อยากยอมรับมันหรือเปล่าเพราะว่าคนที่เป็นตามนั้นจริงๆอย่างเช่นที่บอกว่าเอ้ยคุณมีความเป็นผู้หญิงสูงแล้วถ้าเขารู้สึกว่าเออเขาไม่ใช่เขาแค่ตอบแบบอ๋อไม่นะฉันรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม อืม
เราลองสังเกตตัวเองว่าเรามีความรู้สึกกับผลลัพธ์ที่เราได้มาในแบบนั้นมากกว่าเรื่องของทางเลือกระหว่างทางเรามีปฏิกิริยายังไงกับคำตอบที่เราได้มาเราต่อต้านมันรุนแรงไหมเราดึงมันเข้าหาตัวรุนแรงไหมหรือเราแค่ดูแบบ
อืม
objectively อ่ะคือดูแบบชิลๆว่าเอออันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่ปะวะยังไม่รู้มีแค่ตัวเราเองที่สังเกตตัวเองจริงที่สามารถไปต่อยอดจากตรงนั้นได้อีกทีนึงการเล่นควิสดูเหมือนจะไร้สาระแต่ไม่ได้ไร้สาระเสมอไปถ้าเราสังเกตตัวเองไประหว่างทาง
ตบมือเฮ้ยมีมุมนี้ด้วยเพราะว่าฉันไม่ฉันเล่นฉันก็เล่น
เออ ไม่แต่นี่ก็เริ่มจากการที่เล่นมุมนี้ไงเล่นไปเรื่อยๆมันมันมาเองนะ
เออ มันมันเจอเหรอเออดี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 
มันมาเองมันมาเองใช่ว่ากูเป็นไรวะทำไมกูต้องรู้สึกเครียดผิดปกติที่กูได้คำตอบนี้อะกูมาเล่นเพื่อผ่อนคลายอะ
เออ
ทำไมกูเครียดวะ
เพราะเธอเป็นคนจริงจังไง
อ่ะประมาณนี้นะคะกับ อี พี นี้ยังไงใครก็ตามที่ลองเล่นมาได้คำตอบยังไงแชร์ได้นะ
ค่ะ
ตรงไม่ตรงบอกกันได้ทุกคนนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์อะไรมาอยากเล่นอะไรอีกก็บอกพวกเราได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ เออหรือเจอเกมอะไรที่แบบพี่ลองเล่นอันนี้ดีอันนี้แบบสนุกอะไรเงี้ยหรืออันนี้ตรงมากพี่พี่ต้องลองไปเล่นนะก็คอมเมนต์มานะคะ
ได้เลยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเจอกันใหม่คราวหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงจังหรือเรื่องไร้สาระนะคะกับพวกเรายิบย่อย
ยิบย่อ ย